พรุดพรุด เพื่อนจะว้าไปแล้ว <laughs> 10 วิโอเค เฮ้ยแฟดไปได้ไงวะน่ะ งงแดกอีฮาใช้แฟดไปแล้วเหรอ เปล่าไม่มีแฟด ช่างมัน โอ้ยโอมามึงไปไหนมานี่ดิ กูไปก็ได้ ถ้าเกิดโอมาไม่ขึ้นผิดเมื่อกี้ก็น่าจะได้อยู่นะ หายแล้ว กลับบ้านก็ได้กูกลับบ้านก็ได้ยีฮา จะโดนตัวที่สองต่อไหมตัวที่สองว่าไงตัวที่สอง จะเป็นของใครถ้าไม่ใช่ของทีมเราก็เป็นของ เขาแต่ว่าบังเอิญผมมาแล้วแม่งก็ <laughs> skill ว่าวนะครับ เอาเด้โอ ได้ทีสองตัวโอมาเอาไปหมดครับกูไม่ได้สักตัวโอเคจบปิ๊งฟาดฟาดอย่างนี้ต้องฟาดคีปก็ไม่เว้นนี่ฮะอุ๊ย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 มันจะเอามังกรมันจะเอามังกร ยังไม่เวล4เลยวะ เฮ้ยมันจะเอามังกรแล้วหนูหนู เซบาสเตียนเซบาสเตียนเซบาสเตียนไม่นะ ไม่นะ ลูกดาบที่น่ารักทุกคน โอ้โหเกือบดีมาช่วยทัน โอ้โหไปแล้วไปคนเดียวแล้ว เอาชิบหายอ้าย เออ
แม่ ฝากโอนตังค์ให้360กับลูกจ่ายสิ้นเดือน
หวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเวลเยอะกว่าหรอกกูถอยถอยถอยทำไมล่ะ
ไม่บาทกับสี่
ไม่เล่าไม่เล่าไม่ถอยทำไมล่ะเวลเยอะกว่าไม่ใช่เมื่อกี้มาดิมาดิมาดิ
แค่นี้แหละ
มา มึงมามึงมามาดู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 โอ้โหแค่นี้
ยังยัง
แค่นี้เองแค่นี้เองถอยทำไมโอ้โหอะไรวะ
ได้ที่แอปเปิลธรรมเนียม
ตูนมันต่างกัน มังกรว่าไงมังกรยังว่างอยู่
รู้แล้ว
Into the frame
ไปมา แค่นี้แหละ
สเต็ปยืนเฉยอีห่ากูรู้หรอก เอ้ย มา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปช่วยพรรคพวกของเรา Maloch กำลังไปรอแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยตายหมด เขาเรียกว่าพระเอกต้องมาตอนจบนะ <laughs> แฮตทริกเลยว่ะ กระโดดมาบัม แฮกทริก บัตทำอะไร บัตง่วงครับ บัตง่วงนอน อ้าวสตันเต็มเต็มตีนเลย เน็ตหลุด โอเคโอเคโอเค มันเอาไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันละ ตกใจลาย เราต้องเป็น fighter ตัวเปิดนะครับรอแป๊บหนึ่งไม่มี ulti เอาไง หวัดดี หวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดี หวัดดีอีกทีหวัดดีหนีดีครับ หวัดดี แก่งกล้ากูทำอะไรวะน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่เข้าใจแกงก้าตัวเอง มาดิ ให้สองให้สอง <laughs> บัตงงครับเลนนี้บัตงง บัตเอ้ยเห็นเพื่อนเขาออกันไหม นั่นแหละครับสเต็ปบัตเตอร์ไฟครับ ไม่เอาโลกไม่เอาอะไรครับ ชิบหายแล้ว เอ้าตายแล้วผ่านเอ้า ถ้ามึงอยู่ก็ไม่ตายโอเค ไปบัตเรียกบัตละ บัตมาลาดอย่างนี้ กูให้มีบทบาทกับเขาไม่ได้ให้มาลาดอย่างนี้มึงเข้าใจไหมอีบัตเตอร์เฮ้ยฮะฟาดไม่โดน โดนนิดนึงก็ดี <laughs> ทำไมกูต้องขึ้นเสียงด้วย <laughs> โหดปะไม่อะเฉยๆ เอาไงกับมันเนี่ยกระจอกนั่นแหละตอบแทนหน่อย เฉยๆ <laughs> มีส่วนร่วมในการบ่นบัตเตอร์ไฟ ชิบหายแล้วเพื่อนๆรอฉันแป๊บหนึ่งนะ กูกำลังกระโดดไปโดดมาทำเหี้ยอะไรไอ้แซดเต็มตีนโอ้ ถอย ตอนนี้สกอร์เราเท่ากันนะครับเพราะว่าเรามี ตัวที่ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่อยู่ในทีมด้วย หรือเปล่า อีไวโอเลตมึงเนียนนะไวโอเลตไวโอเลตเนียนแหละไวโอเลต มึงเนียนก็ได้อีห่า อากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้า <laughs> อีห่า ระเบิดกูใช้ตั้งนานแล้วเพิ่งมาติด ดูอย่างนี้อีห่า กูไม่ให้แผ่นตาเว้ย <laughs> ไร้เทียมทาน จ้ะ ไร้เทียมทาน
No candy for me? You're lame.
เหมือนกันทุกตัวไอ้ห่าบัตโอมาโอมา fighter fighter win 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 MVP. แต่รู้สึกว่าตอนบวกจะแหลกชิบหายนะ <laughs> มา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 93 ครั้ง MVP 120ปตา ถึงได้วอตคิวมึงรู้ไหมทีมทั้งนั้นเลยนะเถอะ เจอจะมาเป็นคุย ไร้เทียมทานไร้เทียมทาน ไปดิ